พระเอกดังเคลียร์ชัดๆ ภรรยาเตรียมออกจากวงการไปเลี้ยงลูกจริงไหม เผลอแป๊บๆก็อุ้มท้องโตเข้าสู่อายุครรภ์กว่า แปด เดือนแล้วค่ะ สำหรับว่าที่คุณแม่คนสวย จุ๋ย วรัทยา ที่ตอนนี้กำลังจะมีทายาทคนแรกกับสามีสุดที่เลิฟ ดีเจพุฒ พุฒิชัย และก็ได้มีการเฉลยเพศลูกเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเป็นลูกชายค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกกันว่าน้อง PJ และล่าสุดว่าที่คุณพ่อป้ายแดงดีเจพุฒก็ได้ออกมาเคลียร์นะคะว่าภรรยาจุ๋ย วรัทยา เตรียมออกจากวงการแล้วจริงหรือเปล่า ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ โดยหนุ่มพุฒบอกว่าไม่ได้ลาออกแต่แค่เบรกไปเลี้ยงลูกชายให้เต็มที่ เมื่อถึงเวลาเหมาะสมฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็อาจจะกลับมารับงานอีกครั้งค่ะ ส่วนตัวเขาก็ยังอยากเล่นละครอยู่ ถ้ามีบทที่ท้าทาย ก็พร้อมจะ comeback รวมถึงมีโปรเจกต์การเป็นผู้จัดละครอยู่ และยังมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลด้วยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนๆก็เบาใจได้แล้วนะคะ สาวจุ๋ยเธอยังไม่ได้ลาออกจากวงการค่ะ